Blackpink in your area.
อันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นแบบเต้นเหมือนสมมติถ้าเทียบก็คือเหมือนเป็น dance MV
อืมใช่
มันก็แปลว่าอาจจะไม่ต้องเห็น choreo ชัดมากขนาดนั้นก็ได้
ใช่ใช่
นะแต่ว่าเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าจะไปทำแบบเวอร์ชันห้องซ้อมเองเล่นๆถ่ายลงอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง เอางี้ให้เดลเอาเหมือนแบบมุมตัวเองเป็นหลักเลย คิดว่าอยากจะเข้าอยากจะออกอยากจะ pan อะไรอย่างเงี้ยได้เลย
พร้อมนะคะ
ใช่ครับ
ยังครับ
ยังครับ
อ๋อ
ยังครับ ยังไม่ทำเลย
วันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์อะไร
โปรเจกต์ cover ครับผม ใช้คำว่าอะไรดีเป็นHow You Like That version male version นะเป็น boy version ก็
ว้า ว
choreograph ครับ ลอง edit ลองแก้เองครั้งแรกนะ แล้วก็วันนี้อยู่กับนี่ เดล
สวัสดีครับ
ครับผมเบื้องหลังเรานะฮะ
ค่ะ
เป็นการร่วมงานครั้งแรกครับผม เดี๋ยวลองดู
ไม่รู้ว่าแบบเห็นอะไรบ้างแบบ visually ยังรู้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่าแบบ สมองอะไรอะไร
เอาเป็นป๊อปแรกๆก่อนแล้วก็ ลอง feel แบบ ให้เอาภาพมุมภาพเป็นหลัก
มันอันนี้คือยังไม่ใช่ชุดเต็มใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิครับเหงื่อยังออกแล้วเลยอะ
นี่ค่ะ
ชุดก็พูดเลยว่ายืมเขามา นี่นะครับผมซีวิไลช็อปขอบคุณมากนะครับ อันนี้ข้างนอกน่าจะเป็นundercover undercover เนี่ย undercover ครับผม แล้วก็ <laughs> มา cover ครับ ก็เลยเป็น undercover ไม่ใช่
โอเคเป็น สี่ครับ
ใช่ค่ะ
หนักไปปะ
สิ่งที่แย่งซีนคือ ได้เลย
แจ็คเก็ตได้ใช่ไหมโอเคได้
โอเค ได้
รอบนี้เดี๋ยว medium เพิ่มดีกว่า
ได้เลยครับ
เช็คเทปนะคะ
ไปแบ็คครับ นี่ครับ โอเค
เราชอบนะ
Yeah
ครับ
ไม่ชอบนะ
ก็คือเป็นการ
How you like that
ที่ ตากล้องกับ
ไม่ชอบแล้ว
คนเต้น
Like that
นี่มาเต้นกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ อากาศดีแหละ
รอดรอดรอด
ขอบคุณครับ
น้ำ
อ๋อ ได้เดี๋ยวก็ถ่ายเผื่อเก็บไว้ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไปดูถ้าเฟรมไหนจริงๆมันแบบ mood มันดีก็เอา mood นั้นก็ได้
นี่เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
จะเสร็จแล้วค่ะ
เย
นี่เหลืออะไรนะ cover แล้วใช่ไหมโอเค
้
cover แล้วครับผม
อ๋อเหลือแต่ถ่ายภาพนิ่ง
ถูกต้องครับ